โอเคครับ ก็มาเจอผม themriseeyou นะครับ เรามาต่อกันเราจะมาเปลี่ยนคลาสฮันกวางนะครับ แม่งกว่าผมจะหาเจอว่าวิธีมันเปลี่ยนยังไงครับ ประตูกาลเวลามีคนบอกมาว่าให้ขยายแผนที่ดู โอเคทำให้ผมรู้ว่าประตูกาลเวลามันอยู่แถวนี้ นี่ไง แม่งเลย อะไรวะเนี่ย ภูเขาภูเขาแห่งความโดดเดี่ยว รู้สึกว่าเนี่ยเป็นแบบนั้นนะ ภารกิจ มาแล้วครับ แล้วผมจะมาเจอกับใครเนี่ย ต่อไป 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 อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เราต้องมากำจัดไอ้เหี้ยนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย มึงตบกูเลยนั่น เฮ้ย มันไม่มีเลือดบอกว่ะ ว่ามันจะตายตอนไหนเนี่ย ต้องกำจัดตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหม เชี่ยแล้วไง เชี่ยแล้วไง แม่งดอกละเจ็ดสิบห้าเลย มึงตีกู หวังว่าจะมีตัวเดียวใช่ไหมครับ โอเค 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 แม่ง สัตว์ สัตว์เอ้ย สัตว์ แม่งเหี้ย โอ้โหย โอ้โหย สัตว์ กล้าไหม กล้าไหม เอาไป เอาไปแดก เฮ้ย มันเลเวลอะไรวะ โอเค ภารกิจเสร็จสิ้น หลักฐานขั้นที่หนึ่งครับ แล้วเรา แล้วเราจะออกทางไหนเนี่ย อ๋อ โอเค ออกมาแล้ว ออกมาอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปหาเจ้ามังกร โอเค ฟุบ ยืนยันภารกิจ เปลี่ยนคลาส โอเค เปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วนะ โอเค ก็กลับ
ถ้าเราไม่เผชิญเหตุการณ์ตัวเอง เราก็จะรู้ ว่าเราวางกันทุกคนได้
โอเคครับผมเปลี่ยนคลาสเรียบร้อยแล้วนะ โอเคปะ เรามาดู skill กัน ว่ามีหรือเปล่า มันเปิดได้หรือยังเนี่ย ผมรู้ว่าผมเปลี่ยนคลาสแล้ว ที่เรารู้ภารกิจเสร็จสิ้นหรือยัง โอเค เปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม TheMrseeyou ครับ